วูยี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 ปาลัตตา อร่อย
อร่อยเข้มข้น
สวัสดีค่ะ จองบัตรไม่ทันใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งวีนค่ะ ท่านทราบแล้วฟอร์ทอเพิ่มรอบค่ะ เป็นรอบค่ำวันเดิม ใช้รหัสชาวช่องจองตั๋วเที่ยงตรงวันที่ 7 สิงหา ก็คือพรุ่งนี้เนาะทาง Ticketmelon เหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวทิพย์นะคะ เที่ยวไม่ได้ก็ทิปเอาค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ตาลนะคะ ก็จริงๆวันนี้ เราก็จะต้องมีคนสำคัญที่สุดของเราแต่ รถติดค่ะยังมาไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ก็ยึดไปก่อนชั่วคราว วันนี้นะคะเราอยู่แถวราชปรารภค่ะเป็นร้านอาหารพม่านะคะ ชื่อร้านเขาชื่อร้านกัลยาณา ร้านนี้เนี่ยเขาposition ตัวเองว่าเป็น fine dining อาหารพม่า เมนูเนี่ยมีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่นี่เขาก็จะแนะนำเอง แล้วคนพม่าเขายังกินข้าวด้วยมือ คือแกงต่างๆอ่ะเขาก็จะเอามาแบบขยำขยำอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเขาก็กินเสร็จปุ๊บก็ไปบ้วนปากก็ไปล้างมือแล้วก็มากินของหวานของหวานเนี่ยหวานก็คือหวานเลยจ้า
ขออภัยนะคะมาสายนะคะ เพราะว่ารถติดจริงๆ พิธีกรใหม่ <laughs> มา พร้อมค่ะหิวมากค่ะเชิญค่ะ รู้สึกผิดมากที่มาสายนะคะ และเท่ากับว่าที่พี่ตาอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือฉันไม่รู้เลย <laughs> แต่รู้อย่างหนึ่งพอเมื่อคืนมีคน brief มาแล้วมีคนส่งคลิปมาให้ดู เพราะว่าเป็นห่วงชอบการที่ เราที่เป็น host รายการเนี่ยไม่ต้องไป brief แขกแต่แขก brief เรา ไม่ได้ brief เป็นข้อความนะ brief เป็นแบบเป็นคลิปส่งมาเลยในชุดนอนแล้วคิดหรอว่าฉันจะไม่ตัดลง
การจะไปร้านอาหารพม่าพวกนี้เนี่ยมันมีปฏิณกะทางด้านวัฒนธรรมของคนพม่าอยู่อย่างหนึ่งที่พี่ไม่สามารถไปสอนคุณน้องที่ร้านอาหารได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกริยาบางอย่างที่ผู้หญิงเขาไม่ทำกัน <laughs> ผู้ชายทำได้ เวลาคุณน้องจะเรียกบ่อยอย่างเงี้ย คนพม่าเนี่ยเขาจะมีวิธีการเรียก เขาจะทำเสียงแบบนี้นะ บางทีคุณก็จะแบบเจอแบบ บางทีคุณก็จะเจอแบบ ก็ไปลองฝึกกันทำดูนะคะพรุ่งนี้อาจจะมีอะไรแบบสนุกสนุกค่ะ
พี่ตาเลือกเมนูเองทั้งหมดเลย
พม่าเป็นพหุวัฒนธรรม มีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคใต้กว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอาหารวันนี้
มันก็จะ represent ภูมิภาคต่างๆแต่ว่าก็จะไม่เชิงแบบว่าเหนือกลางใต้อะไรอย่างงี้นะคือฉันก็ต้องเลือกอะไรที่ฉันชอบกินด้วยเนาะ
ไม่ได้บอกว่ามาปุ๊บไประบำสีภาค
ไม่ถึงขนาดนั้น
อาหารพร้อมลง ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณพูดว่าอะไรอ่ะ
เจซูตินบาเด
เจสุตินบาเร ฉันร้องเพลงได้นะ
เออจริงเหรอ
มีคนเคยสอนร้อง ตะวันจะโชว์เพลงเมียนมาเชิญค่ะ
နေတော်ဒါယန်တီထေလင်တော်ဒီဘုံချိုဖြစ်စေမိုနာမဒီอันนี้ก่อนนะครับ
อาเดาก็คือว่าพม่าติดไปทางบังคลาเทศอินเดียแถวนั้นก็เลยจะมี
เออ
อิทธิพลอะไรอย่างนี้มาถูกไหมคะ
อืม ถูกต้องทุกอย่างอาหารจานเนี้ยเขาในภาษาพม่าเขาเรียกว่าดันเบ้า
อืม
เราพยายามจะไปหาข้อมูลว่าตกลงคือได้ยินมาเยอะ ชอบกิน
ถูกไหม พอได้ไหมนี่ไงก็เบ้าไงแล้วก็ดันขึ้น
ถ้าฉันดันแล้วมันจะแบบมันจะสวยขึ้นไหมวะ พอกิน เรียกดันเบ้าแล้วก็ตัวเขียนตัวสะกดค่อนข้างแปลกก็คือค่อนข้างมั่นใจอะว่ามันเป็นภาษาแบบภาษาอินเดียข้าวนี่คือข้าวบาสมาติข้าวบาสมาติหรือที่เขาเรียกว่า long grain rice แบบอินเดียเนี่ย
มันจะทรงมันจะยาว่
ใช เพราะว่าข้าวที่คนพม่าเขากินกันจริงๆอะมันก็คือข้าวสไตล์ข้าวเสาไห้ข้าว
ๆ
เออ
ต่อสิคะ
เสาไห้ไง เออ เอาก็เห็นต้องทำมีมทุกอันก็เลยแบบพยายาม <laughs> คล้อยตาม <laughs> แนะนำนะคะถ้ามีโอกาสได้ไปพม่าเนี่ยมันจะมีถนนอยู่สายหนึ่งกลางใจเมืองย่างกุ้งชื่อว่าถนนอนรธา
เป็นชื่อคิงใช่ไหมคะพระเจ้าอนรธา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่เป็นไฮไลท์นะคะ คือข้าวหมกไก่ประมาณ35ล้าน
อยู่ตรงนั้นหมดเลย
อยู่ตรงนั้น
แต่อร่อยมากเลยอ่ะคือตอนแรกเห็นสีไม่มั่นใจเพราะว่ามันสวยเกิน
อืม อืม อืม
ข้าวตัวข้าวหมกอ่ะ
อืม
มันอาจจะดูแห้งกว่าปกติแต่ตอนกินเข้าไปล่ะไก่มันมีความฉ่ำแกงอ่ะ มันก็เลยเข้ากันพอดี
อร่อยเข้มข้น
อร่อย
ซุปอันเนี้ยนะคะมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเว้ยถ้าเรา หลับตากินเนี่ย หลับตา
ยากนะเนี่ย
มันจะมีรสชาติของแบบ ซุปอะไรวะผักกาดดองอะ
อืม
แต่มันไม่มีผักกาดดองเลยนะ
รสชาติออกไปทางนั้นแต่ไม่ใช่
ให้ทายว่าใบที่อยู่ข้างในเนี่ยคือใบอะไรมันมีอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าคนไทยอ่ะไม่นิยมเอาใบเนี้ยมาทำอาหาร
ใบ
นี่คือใบกระเจี๊ยบมอญ
แล้วจะรู้ไหมล่ะกระเจี๊ยบธรรมดาเนี่ยอยู่ในหัวเลย กระเจี๊ยบมอนเลยอ่ะ
กระเจี๊ยบมอญเขาเรียกว่าชินเบ้าเย่
มันเข้ากันมากเลยเพราะว่า มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงก็ทำให้แบบไม่เลี่ยนอ่ะมันตัดเลี่ยน
ใช่ ใช่เธอรู้ไหมอ่ะฉันแอบเมาส์
อืม
แฟนฉันไปพม่า กินอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
อย่างเดียวที่กินได้คือ
ข้าวหมกไก่กินทุกวัน ออกมาจากพม่าแบบร้องเอกเอกเอกเลยอ่ะกินเป็นแต่ข้าวหมกไก่ มันอร่อยขนาดนั้นจริง
แล้วอยากเห็นสามีตอน ร้องเองเย่เย่
แบบออกมาเป็นเกาเลยอ่ะ ปวดเข่าบนปวดเข่าเอาทำไมกินกับข้าวหมกไก่
ชื่อว่า
ละเพโต
เอาจริงว่าฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ดันเบ้า
ดันเบ้า
อันนี้ อันนี้
ละเพโตแบ่งเป็นสองคำละเพกับโต คำว่าโตเนี่ยคำว่าโตเป็น verb แปลว่าอะไรก็ตามที่แบบมันขยำขยี้แบบผสมแบบอย่างเงี้ย
เอามายำยำมา
ยำยำคำว่าละเพแปลว่าชา ใบชา
นี่คือใบชายำหมอ
ใบชาค่ะ
อ้าวหน้าตาเหมือนหน่อไม้เลยแล้วนี่คือเขาให้ช้อนชามาเพื่อการนี้
กราบ
คือใช่หรือไม่ใช่
กราบความช่างเชื่อม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วให้มันอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่ะดูไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์
โอเคมาริยาทานได้ อร่อย
อันนี้อร่อยจริง
อร่อย
คือใบชาเขาเอาไปหมักก่อน แล้วเขาก็จะเอามาใส่น้ำปลา ใส่อีพวกผักพวกเนี้ยแล้วก็ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ ขยำขยำทุกอย่างเขาด้วยกันด้วยมือนะ ยำของเขาคือต้องคำว่าโต๊ะคือ
อย่างเงี้ย
ต้องแบบอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้คืออาหารที่มีกินทุกมุมถนนจริงๆ
แล้วชอบที่มันมี texture ของเหมือนถั่วกรอบๆแล้วพอเรากินเข้าไปมันจะมีความแบบพอดีกันอะใบชามันจะออกแบบมันจะแฉะแฉะเปียกๆนิดแต่แล้วพอกินโดนถั่วที่มันกรอบมันก็เลยดูเป็นของทานเล่นๆเป็น side dish มาริยาทานได้มาริยาบอกว่าถ้าเรารู้ว่ามาจากอะไรเราแบบ
มาจากไหนคะเนี่ย
ทานได้หมด ราชเทวีครับ พี่ตามีชื่อพม่าไหมคะ
มีค่ะ
นั่นก็คือ
วุยีค่ะ วุยีแปลว่าแบบเนกต้าแบบว่าเกสรดอกไม้อันบริสุทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
วูยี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 ปาลัตตาอย่างนี้หรอเป็นเพลงเลยนะโอลากันโนโบลาโตมวยอีเลล่า
เกลียด
จานนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ม่งตีค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นเส้นเหรอคะ
ก็มีเส้นเยอะอะค่ะก็ connection เยอะอยู่เหมือนกัน
ฉันจะเอาคนเหล่านี้มารวมตัวกัน นุตงอาจารย์ลูกตาล เจมู จันเคสและมีคนรอคิวอีกหนึ่งคนคือวิกเตอร์นะ เอามาให้หมด และฉันจะมากำกับฉันจะมาถ่ายฉันจะไม่เข้าไปในกล้อง ฉันอยากให้เขาสู้กัน
คำว่าม่งอ่ะมันคืออะไรก็ตามที่ทำมาจากข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เป็นขนมแป้งทาหน้าเขาก็เรียกม่ง
จริงเหรอ
อันนี้เป็นยำอีกประเภทหนึ่งนะคะเขาไม่ได้เอาไปผัดนะคะ
เป็นการโต๊ะ
คนพม่าเนี่ยเน้นโต๊ะ ไม่เน้นกินก๋วยเตี๋ยวผัดเอางี้ดีกว่า
ม่งตี
เป็นอาหารที่เป็นไฮไลท์ของภาคเหนือก็คือแถบ Upper เมียนมาคือมันดาเลย์อะไรพวกเนี้ย เอ๊ะ ฉันเปลี่ยนใจได้ไหมฉันขอไม่ใช่มงตีได้ไหม เขาเรียกว่านันจีโตะ
พูดมาตลอด แล้วพูดมา ยาวเลย
เพราะว่ามงดีอ่ะ มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งว่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่านันจีโตะ นี่ว่าเลย นันจีโตะเหรอ โอเค
เนาะ
นันจีโตะ
อันนี้ดีมาก นิสิตที่เรียนกับอาจารย์ลลิตานะคะถ้าหากว่ามีใคร present งานหน้าห้องพูดผิดนะคะให้ทวงได้เลยว่าที่อาจารย์ยังพูดผิดเลย
นี่ฉันจะบอกให้ว่าเด็กฉันนะไม่ใช่ธรรมดานะ ท่านบอกว่าเธออ่ะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายดูซิแทนที่จะเก็บเงินไว้ทำนู่นทำนี่ไปกินทำไมบุฟเฟ่600-700 บาทกินแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย เด็กมันบอกฉันว่าเลยว่าที่อาจารย์อ่ะโง่ไปทำไฮไลท์มา 6,000 อ่ะหนูยังไม่ว่าเลย
นี่คือ 6,000
6,000 สองข้าง 6,000
แล้วโดนนิสิตตอบกลับ
อีคนที่ด่าฉันนะมันเป็นแฟนพันธุ์แท้เธอด้วยนะ
จริงเหรอ
มันจะต้องดูก่อน อีเตี๋ยวมึงอ่ะ
เตี๋ยวให้อภัยอาจารย์ตาลอันเนี้ยมันเรียกว่า
นันจีโตะ
กินมา3จานฉันจำได้ครับว่าอันเนี้ยมันชื่อมงตีแล้วมันผิด
มันคือนันจีโตะ
มันคือนันจีโตะ
ใช่ แต่ว่าเครื่องปรุงอันนึงที่น้องฟาเดาไม่ถูกแน่นอนแล้วเป็นไฮไลท์ของจานนี้
ใบหน่อยใบหน่อย
มันเป็นผงที่ทำมาจากถั่วประเภทหนึ่งให้ทายก็ได้ว่าถั่วอะไร
มันออกเปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เสียเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ายอม
รถพยาบาลมารอแล้วค่ะ
อ่ะเฉลย
มันคือผงถั่ว ชิคพี ก็คือชิคพีอ่ะเอามาบดให้เป็นผงคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันจะทำให้อาหารของเราอ่ะเหนียวขึ้นมาทันที
อืม
เขาจะต้องไปคั่วให้มันเกิด
อืม
สีแล้วก็กลิ่นมันก็อาจจะมีความเปรี้ยวตรงจุดนั้นด้วยส่วนหนึ่ง
แต่เซอร์ไพรส์มากว่าหน้าตาดูเหมือนผัด แต่มันไม่ใช่ผัด
มันคือโต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะ
โอเค ชื่อจานว่า
โมฮิงกาอันนี้เขาบอกให้คนก่อนนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า human จริงๆเขาให้ใช้ช้อนคนนะคะแต่ว่าช้อนเราใช้ไปเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเทเลยนะคะเทเลยนะ ไม่เอาละ
จริงๆต้องออกไปเลยนะต้องเดินออกไปเลยเทโอ้ยขนมจีนหรอ
ขนมจีน
อุ้ยรถมารออีกแล้วอ่ะ รถพยาบาลมารออีกแล้ว
แสดงว่าเปรี้ยว โมฮิงกา
อันนี้เป็นชื่อครั้งที่หนึ่งชื่อแรก
เอ้ย โมฮิงกาจริงๆ
ชื่อที่ถูก
now then and forever นี่คือโมฮิงกา
โอเค โมฮิงกา
ใช่
ไม่แก้แล้วนะ
ไม่แก้ คนพม่าเนี่ย 90% เราให้เลยอยากกินโมฮิงกาเวลาอยู่ไกลบ้าน มันเป็นขนมจีนค่ะแต่มันเป็นขนมจีนที่มี ตัวน้ำซอสอะพิเศษนิดนึงที่มันจะต่างจากขนมจีนของไทย
คล้ายๆไปทางน้ำเงี้ยวที่มัน จางลงรู้สึกกินง่ายกว่าน้ำเงี้ยว เหมือนมีข้าวโพดทอดด้วยป่ะคะ
มันไม่ใช่ข้าวโพดค่ะแต่มันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ้าว
ไอ้รอบ
หนึ่งในนักวิชาการที่สามารถ พูดอะไรแบบนี้ได้ฉันว่าแบบหาตัวจับยากอ่ะมา มันคืออะไรพี่ตาล มันเหมือนข้าวโพดมากเลยนะ
ไม่เหมือน
อืม
ข้าวโพดอะเวลาเคี้ยวไปน้ำมันจะแตก มันจะมีน้ำอะเข้าใจปะ แต่แบบอันเนี้ยมันจะกรอบแบบทั่ว
ถั่ว มันคือถั่ว
มันคือถั่วเขาเรียกว่าชเวเบ ก็คือถั่วทอง
เพราะเหมือนชเวเหมือนคำว่าชเวดากองใช่ไหม่แบบชเววอทอง
ใช ชเวแปลว่าทอง น้ำซุปอะเขาทำมาจากปลา สังเกตดูว่าตัว texture อะมันมีหลากหลายอะ
อืม
คำเดียวเวลาเราใส่เข้าไปในปากมันจะแบบ มันมีความซับซ้อน เราถึงบอกว่าเนี่ยเป็นอาหารที่ represent ความสลับซับซ้อนของวัฒนธรรมพม่าได้เป็นอย่างดี
แล้วคนพม่าที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่นไกลบ้านก็จะคิดถึงสิ่งนี
อืม ใช่
้ พี่น้องชาวพม่าที่เป็นชาวช่องที่ดูอยู่หากว่าไม่จริงให้มาบอกนะคะ
รู้ไหมคะว่าในภาษาพม่าเนี่ยมันยังมีคำว่าก๋วยเตี๋ยวรวมๆกันเนี่ยอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าข้าวสวย
ข้าวสวย โอ๊ยก็ฟังเหมือนมาก
เหมือนอะไรคะ
ก็คือข้าวซอยเหรอ อ๋อ อุ้ยแสดงว่าคำว่าข้าวซอยอ่ะไม่ได้หมายถึงข้าวอะไรแล้วแบบเอาไปซอยไปสับไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้าวซอยนี่คือ concept ของก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ไอเดียคือมีรสชาติแบบผงกะหรี่นิดๆมีรสความเป็นแกงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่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  อุ้ยเพิ่งรู้เพราะว่าทางเหนือเราก็ไปอิทธิพลก็ช่วงนั้น่ใช่ไหมคะข้างบนตอนพี่ตาลรู้คำว่าข้าวซวยครั้งแรกอ่ะแล้วแบบเชื่อมโยงได้ว่ามันคือข้าวซอยอ่ะฟินไหมฟินไหม
ใช รู้สึกว่า เฮ้ยข้าวซอยมันรู้แล้วทำไมมันถึงไม่ใช่ข้าวทำไมมันถึงเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรมันชื่อข้าววะ
อืม โอ้ไม่เคยตั้งคำถามมาก่อนเลยอะว่าเรียกว่าข้าวซอยข้าวซอยมันไม่ใช่ข้าวอ่ะ
ใช่ มันเป็นอย่างนั้น
มาอีกแล้วโอ้เยอะมากค่ะชื่ออาหารว่า
มันคือม่งตีอีกประเภทหนึ่ง
อันนี้คือใช่ปะ
จริง แต่มันคือยักษ์ไข่ม่งตี
ตัวน้ำซุปมีออกแดงๆ
แต่ว่าต้องดม ว่ามันมีกลิ่นของอะไร
อุ้ยยากว่ะแป๊บนึงนะ
กลิ่นมันจะแตกต่างจากพวกเนี้ย
กลิ่นอะไรอ่ะ
กะปิค่ะ คุณมายะไข่คืออะไร
เป็นชื่อรัฐรัฐยะไข่
คือรัฐเนี้ย มันอยู่ติด มหาสมุทรอินเดีย อิทธิพลของเขาอะอาหารหลักๆจะเป็นซีฟู้ดนี่คือข้อสังเกตส่วนตัวนะรสชาติอาหารอะมันจะใกล้เคียงกับภาคใต้ของเรามากที่สุดจริงๆแล้วอาหารคนพม่าไม่กินเผ็ดแต่อาหารยะไข่อะมันเผ็ด
พอพูดคำว่าเผ็ดอ่ะก็เลยมองไปที่ พริก
มันจะคล้ายๆกับพริกแบบในน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อันนี้ยากนิดนึงค่ะอันนี้ยากน่าจะมีคนที่ชอบ
ลองก่อน
แต่ว่าอาจจะยากนิดนึงมันเหมือนกินขนมจีนกับน้ำบูดูใสซึ่งน้ำบูดูในชีวิตปกติอะเราอาจจะไม่ได้กินถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะยากนิดนึง
เออ
ทุกวันนี้พี่ตาลสอนวิชาประวัติศาสตร์พม่า
ประวัติศาสตร์รัสเซียค่ะ
แต่ข้อสอบที่ออกเก๋มากเลยนะชอบมากเลยนิสิตที่ทำข้อสอบอาจารย์ลลิตาไม่ได้เนี่ย
อีเตี๋ยว
พี่เสียดายแทนพี่อยากไปตอบมากเลยนางอะมาเมาให้ฟังมาบ่นให้ฟังว่าเด็กตอบไม่ได้อะไรเงี้ยฉันก็แบบแล้วพี่ตาลถามไปว่าอะไรเขาก็เล่าให้ฟัง คือข้อสอบเนี่ยอธิบายถึงยุคของสตาลินว่าเมื่อหมดยุคสตาลินแล้วเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการ de-Stalinization
ล้างบาง
สตาลินอะล้างบางให้มันหมดไปจากตรงรัสเซียตรงโซเวียตช่วงนั้นแล้วก็จะมีผู้นำคนใหม่คือนิกิต้าครุชชอฟข้อสอบถามว่าถ้านิสิตเป็นคนที่ต้องเขียน speech หรือสุนทรพจน์ให้กับนิกิต้าครุชชอฟเพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการ de-Stalinization หรือล้างบางสตาลินเนี่ยจะเขียนว่าอะไรคือว้าวมากนะเพราะมันต้องวิเคราะห์และสังเคราะห์ได้คือคุณต้องเข้าใจสถานการณ์ว่า บริบทสังคมตอนนั้นต้องการอะไรถ้าคุณต้องเป็นคนร่างสุนทรพจน์ให้ผู้นำไปเขียนนะคุณต้องเขียนเพื่อไปบลัฟคนก่อนหน้ายังไงซึ่งอันนี้เป็นข้อสอบที่แบบอันนี้ชมต่อหน้าเลยนะพี่ตาลแบบออกข้อสอบดีมากแต่ว่า
ใช่ เด็กตอบไม่ได้
<laughs>
เราเห็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาอาจจะตอบได้แต่เขาอะไม่มีความกล้าที่จะเขียนออกมาเป็นสปีชจริงๆ
ไม่มั่นใจในตัวโจทย์
ใช่
การอ่านโจทย์เป็นสิ่งสำคัญจริงๆ
อีเตี๋ยว ฟาลูดา
ชื่อเหมือนฉันเลยอ่ะฟาริดากับฟาลูดาดูมีหลายอย่างมากเลยนะคะ
มันก็คือรวมมิตรแบบคล้ายๆของไทย
รวมมิตร
ตำนานเขาเล่าเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นขนมของจักรวรรดิโมกุล น้องฟ้าสังเกตนะว่า ใน Southeast Asia เนี่ย ขนมประเภทนี้มีทุกชาติ
จริงเพราะบ้านเราก็คือรวมมิตรอ่ะ
ฟิลิปปินส์ก็คือฮาโลฮาโล มีทุกที่อินโดนีเซียก็มีจำชื่อไม่ได้มีหมดีเลย
เวียดนามก็ม รวมมิตรเลยค่ะ
ชื่นใจไหมคะ
เฮ้ยมีอะโวคาโดด้วยพี่ตัน
เธอรู้ไหมว่าคนพม่าเรียกอะโวคาโดว่าอะไร
ไม่ใช่อะโวคาโด
อะไรอ่ะ ทำไมของฉันไม่มีอ่ะ
เอากินหมดแล้ว
แล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่อะโวคาโดมันคือมันเหมือนเป็นวุ้นอ่ะเอาดูไหม ก็ทำหน้าแบบอยากรู้อ่ะ
มันอร่อยนะเนี่ย
จบมือด้วยชา เนมบอกอันนี้อร่อยมากเนมกินไปแล้วเหรอ
กินไปแล้ว
เอาระหว่างรอพี่มาใส่ใช่ไหมพี่ตาลชิมมา
กินแล้ว
คือทั้งกองกินหมดแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียว
มาอีกฉันจะ
ขอโทษนะถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย เนื้อหามันไม่ค่อยมีอ่ะเพราะว่าระหว่างที่ถ่ายอยู่ มันจะมีเสียงโทรศัพท์ของร้านเขา
ถ้ามีอีกรอบฉันจะเต้นแล้วนะ
แล้วมันจะเหมือนเสียงตู้เกมอ่ะ
ชั่งน้ำหนัก ตู้ชั่งน้ำหนัก
ซึ่งเป็นเสียงที่ไม่เข้ากับการตกแต่งในร้านมากเลย เนี่ยไม่ก็ อ่ะฉันพูดตรงๆแต่สายเส้นขนมจีนวันนี้ฉันไม่เก็ตหลายๆคนที่อาจจะเป็นคนแบบฉันตัวจริงฉันชอบลองฉันอยากรู้ ก็
ลอง
สนุกรสชาติมันจะสนุกถ้ามาครั้งแรก ข้าวหมกไก่ ยำใบชา นันจิโตะ ฟาลูดาพี่ตาลให้อันไหน
โมฮิงกาขนมจีนอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราคิดถึงตลอดเวลาเวลาเราคิดถึงพม่าตอนนี้เราไม่ได้กลับมา3 ปีแล้วเนาะก็คืออยากจะแนะนำว่าเนี้ยมันเป็นของที่ทุกคนในพม่าเขากินกัน มันอยู่ทุกที่ทุกมุมถนนจริงๆเราก็เลย เว
อิน
ลาคิดถึงพม่าก็คือจะมากินแค่จานเนี้ยเราก็คือจบ
จริงเหรอ
จริง จริง มันคืออาหารจานเดียวที่สำหรับเราแล้วมัน represent ความเป็นพม่าแล้วความคิดถึงส่วนตัว
กินแล้วแบบ กลับพม่าเลยทิป
ทิปเลยทันที
แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะจานละแบบหลักร้อยอะไรเงี้ยข้าวหมกไก่นี่ก็คือจานละ150ถ้าเป็นเนื้อแพะก็จะเป็น
250
250อะไรอย่างงี้ราคาน่ารักน่ารักมาแวะทานกันได้ย่านประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์เดินเลยมาอีกนิดนึงหรือจะจากราชปรารภแล้วก็เดินลงมาแล้วแต่ว่าจะมาจากทางไหนนะคะร้านกัลยาณาที่จอดรถอาจจะยากนิดนึงนะคะถ้าใครมาก็แนะนำแบบ
เดินมา
คิดว่าโอกาสน้อยมากที่จะมาทานร้านอาหารพม่าถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมพม่านะคะขอบคุณพี่ตาลลลิตาค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บางคนอาจจะคุ้นหน้าเอ๊ะตาลไหนพี่ตาลเคยมาแล้วใน People You May Know
แนะนำตัวเองเรียบร้อย
ตอนเนวินใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกใน People You May Know ในอีกตอนหนึ่งแล้วอุบไว้ก่อนว่าเป็นชื่อของใคร นะคะเที่ยวทิปนะคะเที่ยวไม่ได้ก็ทิปเอาแม้ตอนนี้เที่ยวจะเที่ยวได้แล้วก็ยังอยากทิปอยู่ดีนะคะก็สำหรับคราวหน้าเราก็จะไปดูว่ามีวัฒนธรรมไหนที่น่าเรียนรู้ผ่านอาหารบ้างก็จะพาไปทานกันแล้วรู้ว่าพี่ตาลจะกลับมาในเทปที่เราจะทุกคนมาเจอกัน ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง FAROSE ด้วยนะคะ FAROSE มี2ช่องนะคะมี FAROSE แล้วก็
ฟาลูดา
FAROSE ไม ค่ะก็คือ FAROSE กับฟารูดาพอดแคสต์ นะคะ วันนี้ดิฉัน FAROSE และอูยี่
มาวิจีบา
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจสุติงวาเด นาวตุยเม
มงตี
นันจ
นันีจีโต นีโพดายาเล เนนินโดเล
โอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกิน